สวัสดีสมาชิก PageQQ ทุกท่านนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในคลิปวิดีโอที่ 4 นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับ ผมชื่อพิพัฒน์พงษ์ดีมีนะครับ อาชีพวิศวกรนะครับ เป็นพนักงานบริษัทนะครับผม ในส่วนของ PageQQ เองเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งในโค้ช The Passion Coach นะครับ ของ PageQQ นะครับคุณสมบัติตอนนี้ก็มีสมาชิกแนะนำตรงมากกว่า 30 คนนะครับภายในเวลา 2 เดือนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำเทคนิคและวิธีการนะครับในการสร้างคอนเทนต์นะครับง่ายๆนะครับ สร้างอย่างไรไม่ให้มีปัญหาตามมาภายหลังนะครับ เพราะบางคนอาจจะมีปัญหาว่า รูปภาพไม่แชร์รูปภาพไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ การ อะไรนะสร้างคอนเทนต์ที่มีทั้งรูปภาพและวิดีโอนะครับ อยากให้โชว์รูปภาพทำยังไงนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับตรงนี้นะครับผม โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เข้ามาที่ www.pageqq.com นะครับ โดยใช้ user ID และรหัสของเราเข้ามาเนาะแล้วก็ มาที่หน้า dashboard นะครับ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างเนาะมีส่วนของ content นะครับ content แล้วก็มาที่เพจนะครับ เพจหน้าที่เราจะสร้างคอนเทนต์นะครับ พอเข้ามาที่เพจนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น รูปร่างเนื้อหานะครับ เป็นคอนเทนต์ของเราที่เราสร้างไว้นั่นแหละ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะครับผม ถ้าเราจะสร้างใหม่ก็มาที่มุมบนขวานะครับผมกด create ตรงนี้นะครับ โอเค นี่ผมทำความเข้าใจง่ายก่อน การทำคอนเทนต์สร้างคอนเทนต์เนี่ยมีแค่ 2 ขั้นตอนแค่นั้นเองครับ 2 ขั้นตอนง่ายๆนะ ขั้นตอนแรกคือใส่หัวข้อเรื่อง กด confirm แล้วขั้นตอนที่ 2 ใส่ทุกอย่างที่อยากใส่ แล้วกดยืนยัน โอเค เริ่มเลยครับ เมื่อเข้ามาเนาะก็มีจะเจอหน้าตานะครับ title ก็คือหัวข้อเรื่องที่ผมบอกนะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ ในขั้นตอนแรกนี้เราใส่แค่หัวข้อเรื่องก่อนอย่างเดียว เราเป็นใส่การเงิน ใส่การเงินแล้วกด confirm เลยครับ ขั้นตอนที่ 1 มีแค่นี้ใส่หัวข้อเรื่องกด confirm นะครับผม พอกด confirm ปุ๊บมันก็จะขึ้นมีรายละเอียดขึ้นให้อีกนะครับ ว่าให้เราสามารถแนบวิดีโอรูปภาพแกลเลอรี่คือรูปภาพนะครับ YouTube คือวิดีโอนะครับ ตอนนี้เราสามารถแนบได้จาก วิดีโอได้จาก YouTube เท่านั้นนะครับ แต่ว่าต่อไปนะครับก็จะมี ให้แนบจากวิดีโอเราในมือถือในเครื่องคอมเราโดยตรงได้เลยนะครับผมต้องรอพัฒนาระบบอีกนิดนึงนะครับ โอเค ขั้นตอนที่ 2 นี้ผมบอกแล้วว่าขั้นตอนที่ 2 ใส่ทุกอย่างที่อยากใส่นะครับผมเช่นใส่รายละเอียดเข้าไป นะครับ ใส่รูปภาพนะครับ ผมไปเลือกรูปภาพมาเลือกไฟล์นะครับ ผมใส่รูปนี้ Open เข้าไป อัปโหลดเข้าไปนะครับ ระบบรวดเร็วทันใจนะครับผม ทีนี้อยากแนบวิดีโอใช่ไหมครับ ผมก็ไปก๊อปลิงก์วิดีโอมาก่อน สมมติว่าผมอยากใส่วิดีโอนี้ วิดีโอนี้ บันนี่ถ่ายฮาจนขำนี่ครับ ผมก็มาข้างบนมาก๊อปลิงก์ตรงนี้นะครับ ก๊อปไป Ctrl C นะครับ หรือว่าจะก๊อปอะไร คลิกขวา Copy ก็ได้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แล้วก็มา แนบก็มาอัปโหลดวิดีโอตรงนี้นะครับ หน้าเดิม หน้าสร้างคอนเทนต์เรานะครับ วางนะครับ แล้วก็จะโหลดมาให้เราเป็นวิดีโอนะครับ ก็กดอัปโหลดแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราใส่ครบเรียบร้อยแล้วกดอัปเดตครับผม ตรวจเช็คข้อมูลเรียบร้อย อัปเดตสำเร็จนะครับ successfully นะครับ กดโอเคนะครับ โอเค เราสร้างเสร็จแล้ว ทีนี้เราอยากดูว่าที่เราสร้างขึ้นมามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็กดดูที่ view นะครับผม กดปุ่ม view ดูนะครับ เนี่ยก็จะมาละ ที่เราสร้างเมื่อกี้มีหัวข้อเรื่องนะครับ เรื่องการเงินนะครับ แล้วก็รายละเอียดที่ผมใส่มานะครับ มีรูปภาพนะครับ มี คลิปวิดีโอที่เราแนบมานะครับ โอเค ทีนี้วิธีการแชร์นะครับ ตอนนี้สามารถแชร์ไปได้ที่ สี่ที่ด้วยกันนะครับ ก็คือ Facebook Line Google Plus Twitter นะครับผมจะยกตัวอย่างการแชร์ไปที่ Facebook นะครับ กดแชร์เลยนะครับผม นี่จะขึ้นอย่างนี้จะเห็นว่ามันไม่โชว์รูปภาพนะครับ บางครั้งมันอาจจะไปโชว์รูปภาพปลายทางที่เราโพสต์ไปนะครับ แต่ผม ชอบความมั่นใจนะครับ อยากมั่นใจ เอาชัวร์ๆนะครับ ผมขอปิดออกไปก่อน เพราะว่าส่วนมากอะ ทุกครั้งอะที่เราสร้างคอนเทนต์ใหม่เราทุกครั้งที่เราแชร์ครั้งแรกอะครับ มันจะไม่โชว์รูปภาพขึ้นนะครับ ผมก็จะปิดออกก่อน ผมจะกดแชร์มานะครับ เนี่ยมันถึงจะขึ้นมานะครับ ผมเห็น ให้มันขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ สมมติเราแชร์ไปที่ Facebook เนาะเราสามารถแชร์ไปได้ที่ไทม์ไลน์ของคุณเองนะครับไทม์ไลน์ของเพื่อนนะครับ แชร์ในกลุ่มเฟซของเรานะครับ แล้วก็แชร์ในเพจที่เราจัดการก็ได้ถ้าเรามีเพจของเราเองนะครับ แชร์ไปในข้อความส่วนตัวของ Facebook ก็ได้นะครับผม อันนี้ผมแชร์ไปที่ไทม์ไลน์ของผมนะครับ ก็ใส่รายละเอียดเข้าไปเราอยากใส่อะไร ใส่กกกเข้าไปนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็เหมือน Facebook เลย คุณจะแท็กใครเช็คอินที่ไหนไหมใส่ความรู้สึกไหมนะครับ ตั้งความเป็นสาธารณะส่วนตัว เฉพาะเพื่อนเฉพาะฉันเห็น หรือเปล่านะครับ สามารถทำได้นะครับ อันนี้พอใส่เรียบร้อยแล้วเราก็กดโพสต์ไปที่ Facebook เลยนะครับผม ที่อื่นๆก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนกันเลยนะครับผม นี่ผมจะไปเช็คที่หน้า Facebook ผมนะครับ ว่ามัน หน้าตายังไงนะครับผม เนี่ยมันก็มาแล้วหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นรายละเอียดที่เราใส่ไปนะครับ ก็ หัวข้อเรื่องแล้วรายละเอียดในคอนเทนต์ของเรานะครับ ก็จะขึ้นรูปภาพแบบนี้นะครับ พอกดเข้าดูปุ๊บก็จะมาเจอหน้านี้นั่นเองนะครับ คนก็จะมาดูรูปภาพดูรายละเอียดเนื้อหาของเราที่เราสร้างไว้ได้นะครับรวมถึงดูวิดีโอก็ได้นะครับผม โอเค ทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้าเราอยาก อะไรนะสมมติว่าเรามาดูแล้วเราอยากแก้ไขเนื้อหานิดนึง เราก็กลับไปที่หน้าเพจเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมขอกด dashboard เลยกันเร็วดีนะครับ ก็มาที่หน้าเพจเหมือนเดิมนะครับผม พอดีสร้างซ้ำ อันนี้ก็คือคอนเทนต์ที่เราสร้างเมื่อกี้เนาะสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราอยากแก้ไขนะครับ ก็กดที่ปุ่มนี้คือสีเขียวนะครับ แก้ไขได้เลยนะครับ ปุ่มนี้ปุ่มลบนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มดูวิว real time นะครับลองกดดู มีคนดู1วิวแล้วก็คือเราเองนั่นเองนะครับ1วิวของเราเองนี่กดตรงนี้ เพื่อแก้ไขนะครับ ผมก็แก้ไขได้ทุกอย่าง อยากแก้ไขอยากแนบรูปใหม่วิดีโอใหม่ จะปิดจะหมุนจะอะไรก็ทำได้หมดครับ ใส่รายละเอียดใหม่ก็ได้หมดแล้วก็กดอัปเดตอีกครั้งแค่นั้นเองนะครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ โอเคนะครับ ในเรื่องของการสร้างคอนเทนต์แบบง่ายๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะ พูดถึงเรื่องอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามจนถึง วินาทีสุดท้ายเลย ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ